ตอกหลักเราเอาบ่
โอ้ย กินไว้ก็แบกบันไดให้ผมหน่อย งานมันจะได้เดิน งานไม่เดินนี่ คนเดินอย่างเดียว
บันไดไผ
อ๋อ บันไดลุงแล้วยืมเขามานี่
เออ ก็ว่าบันไดของแก้ว
โอ้ย ซื้อมาตอนไหน ผมยังไม่ซื้อมาเลย วันนี้ลงอาบน้ำหน่อยเด้อ ในอ่างอะ ผมซื้ออ่างไว้แล้วนี่ ฮะ
จะลงอยู่
ลงอาบน้ำให้ผมหน่อย เพื่อนเพื่อนเขานอนด้วยเขาเหม็นเขาอะ
ลูกชายผมสามตัวนะ
ฮะ
สามผืน
เออ
สมมติว่าลงนี่ผมว่านี่ กุ้งตายหมด ปลาตายหมดเลย มันเมา
เมาใคร เมากินตะปันนะ
เมากินตะปัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอก กินยุงก็ไม่กล้ากัดเนาะ มีแต่กินเหล้าขาว ถึงไหม ถึงอยู่ เอาปันแบกไป
ไป เฮ้ย เราต้องกินเป็กตัวนี้เดี๋ยวหัว
อะไร สายขาดบ่
ไม่ ค่อยไปเอาไม้ยูคามาตีก็ได้ตรงนี้
เอาบันไดให้เจ้าของคืน เอาไปทำไมน่ะ ฮะ นี่ เวลาบอก
แล้วปานเอาบันไดให้ลุงคืน เสร็จแล้ว
โอ้ หลอนไดอารี่จริงๆ นะ
เอามา มา
ว่าของเก่าแก่ ผมจะเอาไปบ้าน โอ้ ขอบคุณหลายๆ ไง
โอ้ เอาไว้ที่เดิมเด้อ เดี๋ยวเดินไปใกล้ห่านนะ ห่านไล่สวบขาเด้
โอ้ย เลี้ยงห่านกับเลี้ยงหมาซ้ำกันเลย
เอา คือว่าซ้ำกัน
มันเห่าคือกันเนาะ
นี่ตัวแกเลี้ยงห่านนี่ มีตัวใหญ่ เกิดมาผมไม่เคยกินเลยนะ เนื้อมัน ฮะลุง อร่อยไหม อันนี้เอามาจากพันธุ์มาจากไหน
ที่เขามาจากนางรอง
ซื้อมาจากนางรอง ซื้อมาตัวเท่าไหร่ครับ ตอนนั้น
ซื้อมาคู่หนึ่ง 1,000
กี่ปีแล้วนี่เลี้ยง
นี่ได้ 3 ปีนี่
3 ปีแล้ว
นี่กำลังมีลูกนี่
ทำเลกำลังดีเลยเนี่ย
ลูกมันไม่ใช่หลายตัวนะ มีแค่ห้าหกตัว
ครับ เย็นนี้อาบน้ำหน่อยเด้อ ช่างปัน
จะพยายามพิจารณาเจ้าของอยู่ครับ
พิจารณาทำอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่พระ ลงไปก็ตากไว้ดิ อาบน้ำหน่อยลูกพี่
เอาเหล็กไปเนาะ มันจะดำเนาะ
นี่ ผูกคานนี่ผมได้กี่อันแล้วนี่
ฝนตกมื้อเช้าเบิดมื้อ
อ๋อ ก็ผูกให้ลมบ่ได้ผูกในตากฝนนี่เหรอ
ก็มาตัดเหล็กอยู่นี่
เหล็กก็ยกไปให้เราดิ
อันนั้นเป็นเหล็กเก่า
อ๋อ เหล็กปอกอะดิ
เหล็กปอกตัดอยู่นี่
เอาบ่
ไปตัด ไปดัดอยู่พุ่น
อ๋อ
แล้วก็ไปผูกคานได้ตัวหนึ่ง มันก็เลยว่าพากันมา
ผูกเท่าไหร่ 30 เป็นบ่
40 มั้ง
40 ดิกกี้นะ
โอ้ย <laughs> คานหนึ่ง 40 บ่
อ๋อ สายเฮาหมดแล้วบ่ คือได้ทำนี่เหรอ โอ้
โอ้สายเว็บแข็งไงต้อง
นี่สายหอนี่ตัว สายไฟอ่ะ นี่สายไฟเฮาอยู่ข้างหน้า สายหนึ่ง อ๋อนี่มานี่ก็ได้เบเกอร์ตัวหนึ่ง เสียบปลั๊กก็อยู่นี่ก็ได้ดอก อันนี้อยู่แคมป์เฮาไว้
โอ้มัน ปลาโพด
นี่เขาก็เฮ็ดเบรกเฮ็ดกระท่อมหน่อยสังกะสีแผ่นหนึ่ง อันหนึ่งได้ตัว ขอปลาไว้นึ่งขอปลาไว้อันหนึ่ง เสียงคนไว้
โอ้นี่ก็เลยเดี๋ยวผมสำรวจผม
เมื่อวานนี้ก็ใส่หม้องใส่เมื่อวานนี่ ฮะ
เลยปลาบัวไปครับ ที่หายอยู่บนนั้น60อกหายอยู่บนนี้
ได้ไปยังมั้งสอ
ปลาดุก ปลาขาวไอ้ที่หายไปกับ
เดี๋ยวเขาว่าเมื่อคืนนี้ว่าอึ้งห่องยางคักเขาว่า
เฮ้ยครับ
คือไปหาอึ่งให้ผมกินนะ
มันแบบพื้นที่ห้องหูนะครับ
โอ้ยเจ้าใส่อันนี้ไปเลยแหม ไอ้เอาเหล็กผม
เขาพ่อใหญ่ช่วยแล้วเราย่างกับแถวนี่มันว่ามันได้เก็บเป็นถังสี
อ๋อคือบ่แบ่งมาให้ผมเลยกินเนี่ย ใครบ่ล่ะ
อึ้งบักแขกแดงหน่อยๆนะตัว้แดงๆหน่อยๆไล่
โอ อึ้งหน่อยนะ
กับแดงๆแล้วก็กับอึ้งข้างแบบนึง
<laughs>
เราโอ้คนว่าขายดอก
เอาเลย
บ่ได้ต้มหม้อใหญ่สองหม้ออยู่ว่า
โอ้ เอามากินเนี่ย
เบิ้งทองนี่ดำปึ้งๆอู้คือสิไข่
ของแม่มันกินมันแม่กินขีดตะลุยบ่
บ่ไข่มันบ่ได้กินยังเมาเลย
<laughs> พอไหมพี่
เดี๋ยวดึงสายนี่ไปต่อเอาเดี๋ยวเอาสายดำต่อข้างหน้าเอาครับ
อ๋อ นี่ก็คือ กระท่อมทำใจของ ช่างปั่นนะครับ ที่หนีเมียมาจากบ้าน
บ่ต้องออกสื่ออากาศดอกครับผมอยากอาย
ออกซื้อก้อนจ่างเอ็มบ่อยเป็นนักแสดงให้ในมือนี่ เอเอเซรามิกนางรอง
ยังเนาะบัดนี้ โอ้
<laughs> นอนใส่เจ้านอนใส่
นั่นนี่ครับ
นอนนี่ด้วยบ่
ว่าเขาว่าจะไปนอนเขาขี่บอกมา
แม่นแล้วเจ้าบ่อาบน้ำเนาะ
ขอนอนนำเด้อสั่น
เมียบ่อาบน้ำเขาก็ไม่นอนเด้อ แต่ไปเฮือนนี่อาบน้ำบ่เมียให้นอนนำบ่นี่
เพิ่นก็กั้นใจนอนเป็นซั่นล่ะครับ
เมียกันใจนอน
ครับ
ป๊าด สร้างว่าเถอะ
เนี่ยเพิ่นอยากเพิ่นกั้นใจนอนให้อยู่
อยากบ่เด้
ก็อยากนอนนำ
<laughs> ว่าจะไปอาบน้ำอยู่หน้าฝายจันดุ่มเลย
โอ้มึงว่าเพิ่นก็ย่างตากฝนหมดมืออยู่
เห็นปลาลูกคอกบ่
เห็นอยู่ฝูงนึงอยู่บ่งหน้างาน
มื้อแดงจับมือให้ผมกินนั่นเด้อมื้อสองผมซื้อมา
ไอ้เสียเปิ้นจับได้ตัวนึงตัว แต่เพื่อจับได้อีกสองตัวมาเข้า
แม่นแล้วมันนอนอยู่นี่มันก็มาหาเนาะ ก็ได้เปิดเพลงไอ้เสียงอึงมาอีกนี่ เหมือนในไอ้คลิปที่เขาถ่ายอะเอาเสียงอึ่งมาหลอกกันอะ โอ้ทุกวันนี้
มีอึ่ง
นวัตกรรมเยอะมากเลย
มีเสียงอึ่งไอ้ยิงนะ
มีแล้ว
อย่ามีเสียงอึ่งรออึ่งอีก
เออเดี๋ยวผมไปซื้อผานี่มาอีกแผ่นหนึ่งสองแผ่นพอดีเนาะ
โอ้มัน
ฮะครับเพื่อน พอดีเนาะมันจะได้กันศาสตร์เนาะ
มันอ่ำ
บ่อ้ำจะได้อ้ำต้องขึ้นกับฝนมาตก ลงปันเก่าออก
มันก็อ่ำแต่เจ้าเลย
เออ เวลาฝนมาเพิ่งกันนอนขดหนาวโอ้ยกูเปียกฝนคนเดียวเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แหละ
เคยมีความคิดจริง
เออ
คนอีสี
เวลาฝน
จะโซฟี่กับพ่อครับผมอยากอายผมว่าพระกับมาโซฟี่อยู่สองคน
พระอันไหนมา
ขี่รถเก๋งมาแล้วมาโซฟี่อยู่นี่
กูถามเรามีเนื้อแก่บ่
แล้วกอดกันยังตุยไหมพระไอ้ยังมากอดกัน
พระผสมพันธุ์บ่
ผมก็พูดกันเนาะ
พระอันไหนคือบอกผมเนี่ย
ทายที่เราคนเราองค์เราองค์เหรอครับมาโซฟี่น้ำกันกัน
พระบ่
ครับขี่รถเก๋งมา
พระหรือเณร
พระนี่แหละ
ขับมาเองเลยบ่
ครับมาขี่รถเก๋งมา
ว้าพระอันไหนพระเขมรบ่
ดูแล้วใส่เสียสีเหลือง
คือผมขอเหรียญเราเนี่ย
ผมบอกโอ้โห
ผมขอเหรียญเนี่ยมันเราลำเนี่ยคือศักดิ์สิทธิ์
โซฟี่แล้ว ทายคนละเทียเหรอครับมากอดกันจังซี่
บ่
อุ้ย
เป็นไงพระหนุ่มพระหนุ่มหรือพระเฒ่าเหรอ
โอ้ก็ประมาณรุ่นจะเปิดอยู่มั้ง
อืม
เว้ยพระยังมาโซฟี่น้ำกันอยู่
เอาเสื้อผ้ามาจะสุดนี่
สามชุดครับ
สามสุดบ่พอดอก เดี๋ยวไปส่งอยู่ส่องสายเด้อกูเด้อ
ผมไม่ค่อยอาบน้ำมันเป็นหยังดอก
มันอยู่ในป่าเอาไว้ใหม่ผมเอาก็ได้เนาะ
เอารวดไปไหม
เอาไปอยู่เอาลวดไปอยู่
เออไปมาตรงนี้
เออน่าเชื่อออกความคิดหน่อยว่า
ไม้เหลือเราเหลือแค่นี้ป่ะพี่
เอาไปลงนู่นแล้วครับ
โอ้เอามาหมดไหม
ไม่หรอกครับ เอามาแค่50กว่าต้นมั้งครับ
อืมเอาพอได้หลักเมกเราได้อยู่เออ ผมว่ามีสิทธิ์ตอบไม่เข้าว่ะพี่
นั่นแหละครับ เจอแต่หิน
เออ
ว่านขุดออกคุ้มๆเลย
ฮะ
ขุดดาดำแม่
คือบอยาสูบไปไต่มันควันหรอก
โอ้ยบ้า
คิมได้ช่างทุยเอาไปแล้ว เสือไปยังคิมเขามาของเจ้าไปแล้วคิมเขามาหาเรา สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้เด้อครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเอาเด้อใครอยากเห็นไอ้หน้างานช่างปั้นนี่มาอยู่แบบ โอ้ยลำบากลำบนหนีเมียมาพร้อมต่างหาก
ได้จะวิวแล้วครับได้จะวิวแล้ว
วันไหนพ่อใครมันบ่อยอยู่นี่ ฝาก FC ครับมาติดตามสั่งปันนะครับนี่จอยคนไหนอำเภอสตึกบ่
ครับผม
บ้านหยัง
ไอ้ในโตเทศบาลเมืองครับ
ว้ายคนในเมืองตัวนี้ว้าธรรมดาอยู่เลย
ไอ้เทศบาลครับแต่ว่ามาอยู่ป่า
เด็กเทศบาลแต่มาอยู่ป่า
ครับติดกับไอ้ตอนนี้ กำลังหลบกระสุนอยู่
<laughs> โอ้ เกินไปหัวหน้า มือแรกจับมือผมไปเด้อ
โอ้ยมัน ทำมากนะ ออกล่าแห้งเลย ไอ้มีไฟฟ้าตัวนี้
เดี๋ยวสิซื้อมาโอ้ย มีอยู่นี่ครับต่อไฟแล้วก็ได้มีไฟตัว ครับผมคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับมาสัมภาษณ์ช่างปั่นครับ สวัสดีครับ